เจ็บเลย
บอกแล้วเล่นอะไรระวัง
เอา กีฬา extreme เอาใหม่ปะ เอาใหม่ไหม
เอาใหม่ได้ วันนี้มันว่างๆครับ อยู่ที่สวนสาธารณะแห่งหนึ่ง ย่านไทรน้อยโอ้โหดูแขนดิ
ฝุ่นเฉย
จะหมดแล้วกูกินเพลินไปนะ